สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยก็พามาเที่ยววัดคลองขวาง ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ วัดนี้ก็เป็นวัดสวยงามแห่งหนึ่งนะคะ ที่แม่พลอยได้มาเห็นได้มาชมก็ถือว่าสวยสดงดงามจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ วัดกับโรงเรียนอยู่ติดกันเลยนะคะ สมัยนี้เพราะว่าวัดกับโรงเรียนต้องอยู่คู่กันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่พลอยก็เดินเข้ามาทางวัดแล้วนะคะ ก็แม่พลอยก็จะเอาบรรยากาศแล้วก็รอบๆวัดให้ดูให้ชมกันก่อนนะคะ ว่าสวยสดงดงามแค่ไหน เผื่อมีเพื่อนบางคนบางกลุ่ม บางท่านยังไม่ได้ทันได้มานะคะ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปว่าวัดคลองขวางนะคะ ก็จะขึ้นทันทีนะคะเพื่อนๆ ก็เข้ามาทางวัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้ำตกจะมี2ที่3ที่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นเหมือนกับสร้างขึ้นมานิมิตขึ้นมาเหมือนนิพพานนะคะ รอบๆบริเวณสระน้ำตกก็จะเป็นดอกไม้นานาพันธุ์ชนิดที่มาปลูกรอบบริเวณสระน้ำนี้ทำให้สมจริงสมจังเหมือนนิพพานจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครได้ไปแม่พลอยบอกได้เลยว่าจะคุ้มมากๆและจะภูมิใจมากๆ อิ่มทั้งบุญและอิ่มทั้งใจแล้วก็ปลื้มปิติทั้งกายและใจดูไปทางไหนก็เจริญหูเจริญตาทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนน้ำตกที่ทำออกมาน้ำก็เป็นมรกตแบบนี้แหละค่ะนะคะ ก็คือจะสวยเย็นหูเย็นตามองไปทางไหนก็ปลื้มปิติอะเพื่อนๆค่ะนะเหมือนนิมิตขึ้นมาในฝันจากนิพพานเป็นควันหมอกอายหมอกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นน้ำตกมาหลายๆที่แบบนี้จ้ะแม่พลอยหวังว่าเพื่อนๆคนไหนถ้าได้เห็นคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้ ก็น่าจะภูมิใจไปกับแม่พลอยเนาะว่าสวยสดงดงามจริงๆนะคะ ถ้าอยากรู้อยากเห็นว่าสวยสดงดงามแค่ไหน ต้องไปดูด้วยกับตาตัวเองนะคะ ว่าสมคำล่ำลือและสวยงามเหมือนกับแม่พลอยมาบรรยายให้ทุกท่านฟังอยู่ในขณะนี้หรือไม่น้ำตกแล้วก็จะปล่อย บรรยากาศหมอกเห็นไหมปลิวมาใส่ผมแม่พลอยอะจนเป็นหมอกเลยเห็นหรือเปล่า นี่แหละค่ะความสวยสดงดงามตอนนี้แม่พลอยก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ รอบบริเวณวัดจะมีแบบนี้อยู่ทุกที่ทุกจุดนะคะเพื่อนๆ แม่พลอยก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เลยอยากจะสอบถามเพื่อนๆว่าอันนี้ใครรู้บ้าง เรียกว่าอะไรศีลาหรือว่าอะไรรอบโบสถ์อ่ะจะมีรอบเลยนะคะ บริเวณโบสถ์ใหญ่นะคะ สวยสดงดงามทำจากดินเผาจริงๆ แล้วก็ทำแบบโบราณจริงๆนะคะเพื่อนๆ ใครเห็นว่าสวยก็บอกแม่พลอยด้วยนะว่าสวย แล้วก็ใครรู้จักว่าคืออะไรเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกแม่พลอยด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปเที่ยวไปชมกราบพระขอพรกันวัดคลองขวางนะคะ ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ยังมีที่สวยๆ ให้เราได้เข้าไปกราบการะบูชานั่นเองนะคะ ความสวยสดงดงามดอกไม้ประดับประดาตกแต่ง ให้เหลียวไปทางไหนก็แบบว่า แม่พลอยปลื้มปิติจริงๆนะ แล้วก็บริเวณ รอบ วัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะถือว่าไปครั้งหนึ่งนี้เราคุ้มเลยนะคะหนึ่งมาเราได้กราบพระขอพรถูกไหม อิ่มบุญอิ่มใจสองมาเราก็ได้ชมวิวสวยๆรอบบริเวณวัดมีน้ำตกมีสนามหญ้ามีดอกไม้ให้เราชื่นชม เป็น ขวัญตาและก็เป็นบุญตาที่เราได้มาวัดแห่งนี้นะคะแม่พลอยขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ไปเที่ยวไปกราบพระขอพรวัดกันได้นะคะ ถือว่าสวยสดงดงามไม่ผิดหวังแน่นอน อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการ สาธุอนุโมทามิ